ใครที่มีปัญหาหน้ามีรูต้องมาดูคลิปนี้เลยค่ะ ดิฉันนะคะมีปัญหารูขุมขนกว้างมาก ริ้วรอยลึกมาก เวลาลงเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นคุชชั่นเนี่ยมันก็จะดูเป็นรูๆแบบนี้นะคะ วิธีแก้ง่ายมากค่ะ ครูเปาก็จะแนะนำให้ใช้แปรงเกลี่ยๆวนๆนะคะ ไปรอบๆในบริเวณที่เรามีรูขุมขนกว้างแล้วก็ริ้วรอยลึก ที่สำคัญนะคะก็คือต้องเกลี่ยเบาๆนะคะ อย่าเกลี่ยแบบขยี้ลงไปแรงๆ ไม่งั้นนะคะ ที่เราลง corrector ลง cushion ไว้มันก็จะหายหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือพอทาทั้งหน้าแล้วแล้วก็เกลี่ยวนไปทั่วหน้าก็จะได้ลุคที่เนื้อผลิตภัณฑ์มีความแนบผิวดีประมาณนี้เลยนะคะ แต่เราก็อยากจะแนะนำอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ เป็นตัวแป้งฝุ่นของไทนี่นะคะ ครูเปาทำมาเป็นสูตรที่แบบเป็นแป้งที่โปร่งแสง แล้วก็มีเนื้อที่แบบเล็กมาก มีอนูที่เล็กมาก เวลาใช้นะคะ ก็ใช้แบบว่าเบาๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องลงหนักนะคะ เพราะว่าถ้าเราลงแป้งฝุ่นหนักเนี่ย ในระหว่างวันบางทีเรามีเหงื่อออกมีอะไรมันอาจจะเป็นคราบได้ เราลงแค่ให้มันเซ็ตกับตัว cushion กับตัว corrector ที่เราลงไว้แค่นั้นเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะแป้งฝุ่นนะคะ นี่ค่ะ finish look นะคะ ก็ลง blush on ลงตาลงปากเรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบชอบมากๆเลยจากคนที่แบบแต่งหน้าไม่เป็นนะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของครูเปาเซตนี้นะคะ ก็เรียกว่าตอบโจทย์ค่ะ ก็แต่งหน้าแป๊บเดียวสามารถแบบมั่นใจออกจากบ้านได้ วันนี้ใช้อะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะ ก็จะใช้ตัว Tiny Corrector นะคะ สีเข้มหน่อยเพราะว่ามีปัญหาฝ้าเข้มค่ะ ตามด้วย cushion นะคะ ที่แบบเป็นเนื้อบางเบาแต่ปกปิดดีกริบค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่น Tiny เลยค่ะ แค่สามชิ้นนี้เลยจ้า